มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเฮ็ดแกงคั่วเนื้อกันเนาะ อันนี้น้ำกะทิเด้อ เสียดายเนาะ ล้างเอาเบิด อันนี้หัวกะทิ เฮาบ่ต้องใส่เบิดก็ได้เนาะ เฮาค่อยใส่ตอนอีกพุ้น ไผสิใส่เบิดโลดก็ได้ บ่มีปัญหา อันนี้กะปิเด้อค่ะ ใส่กะปิลงไป อันนี้เครื่องแกงคั่วเนาะ ข้อยซื้อมาเมื่อกี้นี่ ใส่เบิดโลด เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งอีกค่ะ หม้อเฮากะเดือดมาได้สักพักแล้วเนาะ เฮาสิใส่เนื้อเข้าไปเนาะ นี่ ใส่ซี้นเข้าไป เห็นอยู่บ่พี่น้อง แล้วสิใส่นี่เนื้อเข้าไป เมื่อกี้เห็นก่อนก็ใส่เครื่องแกงกับไปนั่นไปเนาะเครื่องแกงกับกะปิ ไป ข่อยหั่นเนื้อบ่เบิดเทื่อเมื่อกี้ เอา ค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะตอนที่ว่ามันสุก เดือดสักพักแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิมาใส่หน่อไม้นี่หน่อไม้ หน่อไม้เห็นข่อยซื้อมาแบบเขาต้มแล้วเด้อค่ะข่อยก็เลยเอาไปต้มใหม่ เอาไปต้มใหม่อีกรอบนึงเฮ็ดกินง่ายๆคือข่อยนี่พี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังพิถีพิถันมาก นี่ค่ะเดี๋ยวค่ะมันหน่อไม้มันสุกกันเฮาสั่งใส่มะเขือ แล้วก็ค่อยใส่หัวละพา นี่ หัวละพากับพริกหยวกเนาะค่อยใส่ทีหลัง เดี๋ยวให้มันเดือดสักพักก่อนเนาะพี่น้องเนาะเขาก็มาใส่มะเขือกัน เดือดมาได้สักพักแล้วเนาะเดี๋ยวนั่น เดี๋ยวใส่มะเขือกันละ เนื้อกับเปื่อยแล้วล่ะ ใส่บักเขือใส่บ่ต้องดนเด้อค่ะพี่น้องใส่แป๊บนึงแล้วก็ ไอ้นั่นโลด ปรุงเครื่องแล้วก็ อันนี้น้ำตาลนะคะพี่น้อง ใส่น้ำตาล ข่อยใส่ไปช้อนหนึ่งกับหน่อยหนึ่งเด้อ อันนี้เกลือ เกลือข้อยก็ใส่ช้อนกว่าๆ โลด ใส่ชูรสหน่อยๆ นึง เอาตามใจเจ้าโลดพี่น้อง เอาตามใจพวกเจ้ามักหั้นโลด ใส่โลด แซ่บแล้วก็ใส่เอาโลด สูตรข่อยบ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง สูตรช่องแม่พิมพ์นี่นะ สิบ่มีหยังหลายดอก บ่ได้เฮ็ดหยังให้ยุ่งยากดอก บ่ได้เตรียมอิหยัง เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดกินคือเฮาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาหั่นล่ะ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน ชิมเบิ่งว่าบ่ถึงอีหยังแน่อีหยัง บ่ต้องพิถีพิถันหลายดอก เฮ็ดกินเอง แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่เนื้อ เนื้อก็คือสิเปื่อยแล้วเนาะ บักเขือบ่ต้องให้มันเปื่อยหลายดอก ถ้าส่ำนั้นก็พอละ ก็ใส่อันนี้เลยบัดนี้นะ เฮาสิใส่โหระพากับอันนี้ลงไป แล้วก็สิปิดแก๊สแล้วเด้อ แกงคั่วเนื้อ <laughs> แกงคั่วเนื้อย่อยเนาะ เนื้องัว หอมขนาดเนาะ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งหลายมื้อแล้วดอกค่ะพี่น้องค่ะ พอดีข่อยบ่สำบาย ฝนมันตก แล้วบัดนี้ข่อยก็เลยบ่สำบาย ข่อยบ่ได้เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดหั่นล่ะ หากเฮ็ดแต่แกงส้มแล้วมันสิซ้ำๆๆ กันหลายเนาะ แกงส้มทอดปลาจั่งซี้นะ เนาะ เป็นตากินบ่พี่น้อง ตาแซ่บบ่ แล้วพอมันเดือดสักพักเขาก็ปิดโลด เดี๋ยวเฮาสิเร่งแก๊สสักเดียวเนาะ พอมันเดือดสักพักก็เฮาก็ปิดเอาโลด โอ้ แซ่บอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้ ข้อยมักกินเค็มอยู่ เร่งไฟเลยบัดนี้ เนื้อที่ว่าเขาเจ้าเลาะออกจากกระดูกหั่นค่ะพี่น้อง เห็นบ่ จะแซ่บเนาะ ข้อยหากกินหลายบ่ได้ดอก ข้อยนั่น บ่หยังดอก ข้อยหอบ ข้อยแพ้อันนี้ ข้อยกินยามใดเป็นยามนั้น น้ำกะทิหั่น พริกหยวก บ่ต้องเอาหวานปานใดพี่น้อง เท่านี้พอดีละ กินกับข้าวแซ่บ มันเดือดพุ่งแล้วก็ปิดแก๊สโลดค่ะพี่น้องค่ะ ที่จริงข้อยปิดแล้วล่ะ พวกเจ้าสังเกตบ่นี่ ข้อยหอบเด้ ข้อยเว้านั่น เว้าคือจั่งคนเว้า <laughs> นั่นล่ะ โอ้ย สวัสดีปีใหม่คู่หูทุกคนเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขหลายๆ ปีใหม่นี้ก็ได้ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สู่ผู้สู่คนเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้ อวยพรให้เบิดทุกคน อย่าเจ็บอย่าไข้ บัดนี้ก็สุกแล้วเนาะ เฮาสิปิดแก๊สแล้วค่ะพี่น้อง พวกเจ้าเห็นบ่ หยังแล่นผ่านขาข้อยแวบๆๆ ลูกแมวเด้อ ปิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ